ผึ้งหวาน <laughs> ดอกบักใหญ่พี่น้อง เห็ดผึ้งกันได้พี่น้องพุ่น ดอกคือพี่ จ้าดอกหนึ่งเห็ดผึ้งไข่ เบิ่งยายสิเบิ่งดอกเบิ่งดอกนี้พี่น้อง เห็ดผึ้งไข่ดินี่ แซ่บค่ะแต่ว่ายายบ่เอาไว้เพิ่นเป็นเสียอยู่พี่เนาะอยู่ใน ป่าในนั้นเนาะเอาไว้นี่ อืม อุ้ยพี่น้อง เฒ่าแล้วเอาไว้นี้ พี่น้อง เห็ดผึ้งสีน้ำตาลดอกบักใหญ่พี่น้องคุณ จ้ะพี่น้อง ปาดเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้องเสียดายเนาะเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง พี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน น่ะ ดอกนมๆอยู่พี่น้อง ถมไว้ แม่พี่น้อง <coughs> พุ่น ตุโม ติมิอยู่พี่น้อง นี่แม่พุ่นน่ะ อืม